สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนมาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ในหัวข้อการนำเสนอวันนี้ก็คือ การให้อาหารเสริมหอยเชอรี่สีทองนะคะ หลังจากที่ตัวแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เขาออกไข่ให้เราทุกวันเลย เราก็เก็บไข่ไปบ่มไปเพาะได้หลายรุ่นแล้ว เรามาดูแลเอาใจใส่การเป็นอยู่ของเขาสักนิดหนึ่งในเรื่องอาหารนะคะ ปกติแล้วเราจะให้อาหารประเภทผักนะคะ ลงไปก่อน เราจะให้อาหารประเภทผักเขาทุกวันเลยนะคะ เขาก็จะชอบมากเลย โดยเฉพาะผักที่อ่อนๆอย่างนี้ นุ่มๆอย่างนี้นะคะ เขาก็เจริญเติบโตทุกวัน แล้วก็เขาก็ออกไข่ แล้วก็เราก็ได้เก็บไข่ทุกวัน ตอนนี้เราจะมาให้อาหารเสริมเขาที่นอกเหนือจากผักนะคะ อาหารเสริมที่จะให้ในวันนี้ ก็ควรจะเป็น อาหารอัดเม็ด ซึ่ง มันมีโปรตีนอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ เป็น อาหาร เม็ดของปลาดุกนะคะ จะเป็นเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่มันก็ใช้ได้ทั้งหมดนะคะ เมื่อโดนน้ำไปแล้วเขาจะเปื่อย และทำให้หอยเนี่ย สามารถแทะเล็มกินได้ นะคะ เราก็จะให้อันนี้ แล้วมีผลไม้อะไรก็ได้ในครัวเรือนนะคะ เราก็จะมาให้ โดยเอื้อให้เขาสักนิดหนึ่งในการผ่านะคะ แล้วเขาก็จะกัดแทะ โยนทั้งเปลือกค่ะ เพราะว่าเปลือกนี้เปลือกเขาก็กินได้นะคะ มันนุ่ม หรือขนมปัง ถ้าเรามีขนมปังเหลืออย่าทิ้งนะคะ ขนมปังที่คนจะไม่กินอ่ะ ที่มันอาจจะขึ้นราหรือหมดอายุแล้ว เราก็เอามาให้หอยกินได้ แต่อันนี้ของดีนะคะ เป็นขนมปังกรอบที่ครูทำให้เด็กๆกินก็แบ่งเอามาให้เขา ชอบมาก ก็จะโรยไปหาตัวเขา เขาไปอยู่เป็นกลุ่มๆนะคะ เกาะกลุ่มอยู่ตามขอบบ่อ หรือตามมุมบ่อค่ะ เยอะเลยด้านโน้น ให้วันละครั้งก็พอนะคะ ตอนเย็นๆ แต่เขาก็กินได้ทั้งวัน ถ้ามีผักก็ใส่ไปอีก ทั้งผักทั้งอาหารเสริม เดี๋ยวไปดู บ่อเจ้าตัวเล็กค่ะ ผักเกลี้ยงเลย อาหารเสริมก็เช่นเดียวกันนะคะ พวกผลไม้ แต่เราจะมาหั่น เล็กๆ เพื่อให้เขาได้แทะ แต่ อาหารเม็ด ซึ่งเป็นอาหารของปลาดุก เราก็จะบดซะก่อนนะคะ คืออาจจะใส่ถุงแล้วก็บุบๆให้เขาแตกสักนิดนึง นะคะ แล้วเขาก็จะเปื่อยไว แล้วเขาก็สามารถแทะได้ค่ะ แทนที่จะให้แต่ผักนะ แล้วก็มีการสลับเปลี่ยน อาหารเสริมให้เขาบ้าง ประมาณนี้ ก็มีขนมปัง ขนมปังกรอบนะจ๊ะ แล้วก็ขนมปัง ที่คนกินนี่แหละ เอามาแบ่งให้เขา และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ชอบมากๆเลย คืออย่างที่เขาชอบมากๆเลย คือเต้าหู้ไข่ คือเต้าหู้ไข่นะคะ เขาชอบมากเลย เราก็จะเอามาให้เขากิน แต่เนื่องจากว่าเรามีจำนวนมาก มีหอยเชอรี่ตัวน้อยๆจำนวนมาก เราก็จะแบ่ง เพื่อให้เขาได้ แทะกันทั่วถึง มุมซ้าย มุมขวา ชอบมาก ชอบมาก เราต้องดูน้ำด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เราให้อาหารเขา จะต้องดูน้ำด้วยว่าเขา น้ำแห้ง แค่ไหน น้ำลดไปแค่ไหน เราก็เปิดเพิ่มเรื่อยๆ ทุกวันละยิ่งดีค่ะ อย่างวันละน้อยนิดวันละหน่อย แล้วก็เปิดน้อยๆ จ๊อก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  ให้เขาคิดว่าเป็นฝนตก ให้เขาคิดว่าเป็นน้ำฝน แล้วเขาก็จะร่าเริงนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยก็จะทำให้เย็นด้วย น้ำเก่าเนี่ยมันจะมีน้อย แล้วก็จะทำให้เขารู้สึกว่ามันเย็น ผักเราก็ไม่ทิ้ง เพราะว่ากินเก่งมาก ชอบมาก ก็ใส่ไปด้วย ให้ตอนเย็นนะคะ ครั้งเดียว ตอนเช้าจะเห็นว่าเกลี้ยงเลย ทั้งอาหารเสริม ทั้งอาหารหลัก อาหารหลักของตัวเล็กๆก็คือใบตูนนี่แหละ มันนิ่ม ทั้งใบทั้งต้นนะคะ ครูกำลังเพิ่มน้ำ ในนี้ก็มีปลาด้วยนะคะ ควรจะหาปลาหางนกยูงปลาสอด มาใส่ด้วย เพื่อให้เขา กินไข่ยุง เพราะว่ามีน้ำขังเนี่ยยุงชุม ยุงเยอะมาก จะทำให้บ้านเรามียุงชุกชุม เดี๋ยวก็ไปกัดเอาคนหรือกัดเอาเด็กๆได้ง่าย ๆนะคะ ควรจะเอาปลา มาลงด้วย ในนี้ครูก็ลงปลาหลายตัว ปลาสอด สีต่างๆ แล้วก็ปลาหางนกยูงแสนสวย ลุกขึ้นมากินละ อาหารเสริมก็ยังมีอีกหลายชนิดนะคะ อาจจะมีปลา ทั้งปลาดิบและปลาสุก หรือไข่ นะคะ ทั้งไข่ต้ม อะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยววันหลังเราก็จะหามาให้กินบ่อยๆ เพื่อที่จะให้เขา ได้เปลี่ยนจาก อาหาร ประจำคือกินผักแล้วก็มากิน พวกโปรตีนบ้าง การให้อาหารเสริม หอยเชอรี่สีทองที่ครูนำเสนอวันนี้ คงจะมีประโยชน์และก็นำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามสาระดีๆในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ